เจ้าของธุรกิจท่านใดนะคะที่สนใจต้องการจะใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์ FlowAccount เพื่อให้เห็นข้อมูลธุรกิจของตัวเองแบบ Real Time แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าการย้ายระบบบัญชีเนี่ยจะยุ่งยากหรือเปล่า เพราะไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้าง มาดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมข้อมูล สี่ อย่างนี้ก่อนค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือยอดยกมาจากงบทดลองนั่นเองค่ะ งบทดลองนะคะเปรียบเสมือนหน้ารายการสรุปต่างๆ ก่อนที่จะนำไปจัดทำงบการเงินค่ะ ซึ่งการขึ้นระบบใหม่นะคะ เราจะต้องนำข้อมูลต่างๆในงบทดลองเนี่ยมาให้ครบถ้วนค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการขึ้นระบบใหม่ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกแปด งบทดลองเดิมนะคะที่เอามาจะต้องสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะเป็นตัวเลขตั้งต้นในการทำบัญชีปีถัดไปนะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือยอดลูกหนี้และเจ้าหนี้คงเหลือค่ะ โดยจะเป็นรายการค้าแต่ละรายการนะคะ ที่ประกอบรวมกันเป็นยอดลูกหนี้และเจ้าหนี้คงเหลือในงบทดลองค่ะ ข้อสามนะคะก็คือยอดสินค้าคงเหลือค่ะ ธุรกิจที่จะต้องมีสินค้าคงเหลือหรือว่าสต็อกสินค้าเนี่ยนะคะ การย้ายไประบบใหม่จำเป็นจะต้องมีข้อมูลของรายงานสินค้าคงเหลือที่ประกอบไปด้วยรายละเอียดสินค้า ปริมาณ และราคาของสินค้านั้นด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือทะเบียนสินทรัพย์นั่นเองค่ะ ทะเบียนสินทรัพย์คืออะไรนะคะ ก็คือรายละเอียดของสินทรัพย์ที่กิจการซื้อเอามาไว้ใช้ยาวๆ และมีการตัดค่าเสื่อมราคาไปนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เฟอร์นิเจอร์ คอมพิวเตอร์ หรือว่าเครื่องใช้สำนักงานต่างๆค่ะ ซึ่งในทะเบียนสินทรัพย์นะคะ ก็จะมีการกำหนดเลขทะเบียนสินทรัพย์ วันที่ซื้อเข้ามา วันที่ใช้งาน แล้วก็อายุการใช้งานค่ะ รวมไปถึงการคำนวณค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์นั้น จะต้องนำมาขึ้นระบบใหม่ด้วยนะคะ และนอกจากในฝั่งบัญชีที่กล่าวมาเมื่อกี้แล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องเตรียมค่ะ ก็คือพวกสัญญาแล้วก็ภาระผูกพันต่างๆนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาเงินกู้ที่กิจการทำไว้กับธนาคาร ซึ่งเป็นภาระผูกพันโดยตรงนะคะ เราจะต้องบันทึกวงเงินกู้ที่กิจการมีกับธนาคาร รวมถึงตารางการผ่อนชำระเงินกู้ และเงื่อนไขในสัญญาต่างๆด้วยค่ะ เพราะหากไม่มีสิ่งเหล่านี้ นักบัญชีก็จะเช็คความถูกต้องของตัวเลขหนี้สินไม่ได้นะคะ ต่อมาคือสัญญาเช่าค่ะ หากเรามีสัญญาระยะยาวในการเช่าออฟฟิศ เช่น ห้าถึงสามสิบ ปี และสัญญามีผลกระทบต่อค่าเช่ารายเดือนที่นักบัญชีต้องบันทึก เราก็จำเป็นจะต้องมีสัญญาเช่าเก็บไว้ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการบันทึกในระบบใหม่ด้วยนะคะ ถัดมาคือสัญญารื้อถอนค่ะ ในกรณีที่เราเช่าโรงงานหรือเช่าตึกสำนักงาน บางสัญญาก็จะมีระบุว่าเมื่อสิ้นสุดสัญญาเช่า ผู้เช่าต้องทำทุกอย่างให้พื้นที่เช่ากลับไปเป็นเหมือนเดิม ดังนั้นเมื่อเราเช่าพื้นที่และมีการปรับแต่งพื้นที่ เราก็จะต้องทำทุกอย่างให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเมื่อสิ้นสุดสัญญา ซึ่งการทำทุกอย่างให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม ก็ย่อมมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นเมื่อเราขึ้นระบบใหม่ เราก็ต้องไม่ลืมที่จะเก็บสัญญารื้อถอน เป็นข้อมูลอ้างอิงในการบันทึกระบบบัญชีไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายก็คือเงินประกันผลงานค่ะสำหรับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างหรือการให้บริการระยะยาว มักจะมีการประกันผลงานตามสัญญาไว้ เช่น เมื่อผ่านไปหนึ่งปีแล้ว อาคารที่ก่อสร้างไว้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็จะได้รับเงินประกันผลงานคืน แต่ถ้าไม่เก็บข้อมูลรายละเอียดเอาไว้ด้วย พอยกขึ้นระบบใหม่ ก็อาจจะจำไม่ได้ว่าในอนาคต เราจะต้องได้รับเงินจากใครบ้าง ก็จะเสียประโยชน์เอาได้นะคะ ซึ่งวิธีการบันทึกยอดยกมาทั้งหมดใน FlowAccount นะคะ ให้ไปที่เมนูการตั้งค่าเลยค่ะ แล้วก็เลือกที่ตั้งค่าด้านบัญชีนะคะ จากนั้นกดตั้งค่ายอดเริ่มต้นค่ะ แล้วก็เอารหัสบัญชีต่างๆ ที่เราได้มาจากงบทดลอง กรอกด้านเดบิต และก็เครดิตให้ตรงกัน จากนั้นก็กดอนุมัติรายการตรงนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าการย้ายระบบบัญชีมาใช้ในโปรแกรมบัญชีออนไลน์ FlowAccount เนี่ยไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลยค่ะ แถมข้อมูลของเรานะคะยังจะอยู่บนคลาวด์ที่สามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลา ทั้งบนเว็บไซต์และในแอปพลิเคชันมือถือเลยค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นนะคะ